สวัสดีครับวันนี้มาชม นะครับ อินทผลัม มาจากสวนโมซี่อินทผลัมนะครับ วันนี้มาถึงห้าตัวอย่างด้วยกันนะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่กรุณาส่งให้ชิม อันนี้เป็นบาฮีเพาะเมล็ดนะครับ อันนี้เป็น จี ทู นะครับ จี ทู เพาะเมล็ด อันนี้บอกว่าแก่ช้า แล้วก็เป็นต้นเพาะเมล็ด ตัวนี้เป็นโมซี่นะครับ ตัวเด่นของสวน พ่อ จี โฟร์ ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ไม่ทราบพันธุ์อะไรเหมือนกันครับ พ่อจิ๋วจี๊ด เดี๋ยวมาชิมดูแต่ละสายพันธุ์ก่อนนะครับ เริ่มจากบาฮีเพาะเมล็ดนะครับ อืมตัวนี้ใช้ได้เลยครับ หวานไม่มีติดฝาดนะครับ เนื้อสัมผัสร่วน อร่อยเลยครับเนี่ย ทานเพลินนะครับเนี่ย ถือว่าเป็นบาฮีเพาะเมล็ดที่ ใกล้เคียงเนื้อเยื่อนะฮะ เทียบกันได้เลยครับ แทบไม่ต่างกันนะครับ หรืออาจจะอร่อยกว่าด้วยนะครับ ครับ ตัวนี้น่าจะลงหรือเปล่า ครับมาดูตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เห็นลายๆก็รู้แล้วนะครับว่า ต้องอร่อย คิดในใจอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น จี ทู เพาะเพาะเมล็ด เกสรรวม อันนี้บอกว่าแก่ช้านะครับ ของแอดมินเองก็ จี ทู กลายไปเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ออกเหลืองเหมือนกันนะครับ ลูกนี้แข็งหน่อยนะฮะ แต่ก็ไม่ฝาดนะ มีฝนนิดๆ เนื้อ เนื้อบางกว่าบาฮีเมื่อกี้นิดนึงนะครับ แต่ใกล้เคียงกันมากครับรสชาติ แต่เนื้อสัมผัสแข็งกว่านิดนึงนะครับ ก็ไม่ฝาดนะครับ ถือว่าอร่อยนะครับ มา ดูลูกนี้นะครับ เพาะเมล็ด น่าจะไม่ทราบ ที่มาที่ไป ก็อร่อยนะฮะ พอๆกันกับบาฮีเพาะเมล็ดเลยนะครับ อร่อยครับ มีเฝื่อนนิดๆ แต่ก็ถือว่าผ่านนะฮะ มาดูตัวนี้นะครับ เป็น ส่วนใหญ่จะเป็นลูกที่สุกครึ่งลูกแล้วนะครับ เป็นระยะสุกแล้ว สีแดงสวยงามนะครับ เป็นพ่อจิ๋วจี๊ด น่าจะเก็บไว้ทำพันธุ์ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะชิมลูกที่ สดก่อนนะฮะ อื้อหือ หวานเข้มครับ หวานเข้มเหมือนโคเนซี่เลย มีฝาด แต่ก็ อร่อยนะ ฝาดอร่อยนะครับ พอๆกับ สายเทพต้นที่สองเลยครับ ก็มีเสน่ห์นะครับ ได้พ่อจิ๋วจี๊ดด้วย เดี๋ยวจะเก็บเอาไว้เพาะนะครับ ต่อไปมาดู โมซี่ พ่อ จี โฟร์ นะโมซี่ลูกใหญ่มากครับ นี่ครับ ชิมนะครับ อือหือ เนื้อเยอะครับ โมซี่ปีนี้อร่อยครับ รสชาติก็ดีขึ้นทุกปีทุกปีเลยครับ เด่นเลยครับสำหรับพันธุ์นี้นะครับ สรุปแล้วอร่อยทุกตัวนะฮะ แล้วก็ดาวเด่นคือโมซี่เนี่ยเนื้อเยอะมากครับหนึ่งลูกเนี่ย อิ่มเลยครับ นะแล้วก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์ต่อนะครับ มีดีทุกต้นเลยครับเนี่ย นะ ขอบคุณมากครับ นะท่าน คุณพี่ เจ้าของสวนโมซี่นะฮะ สวนอินทผลัมโมซี่ ที่กรุณาส่งมาให้เราได้ชิมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ชิมให้ท่านได้ชมเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ